ไอ้ลูกสาวอีนี่ได้ตอนไปเห็นงานสมุยเนี่ย
อืม
เออว่าได้ไปเป็นมาดามที่ไปขึ้นนกต้นบักพร้าว
โอ้ย
อีไอ้นี่ได้ตอนไปอยู่ญี่ปุ่น เกิดซึนามิและเก็บได้พร้อม พร้อมปัดตีน
เขาบอกไปจีบทัวเท่
กูจะพางไปเฮ็ดธุรกิจทุกยากปากหงองไหล
เห็นอีหยังแม่
เฮ็ดหยังกะเก่ง เอ้ยว่าสิเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเฮ็ดเลี้ยวเนี่ยกะเก่ง กูสแกนใบหน้าแล้วมันว่าหน้ากูว่าตรงกับมันมันว่ากูก่อข้อมูล
เจ้า มันก็บอกคือแหละจะคือลิงสะแหมให้ไว้เนาะแม่
ไอ้อีห่าคือเรื่องสมัยจังไหน
จักแล้ว
นี่แหละนางเอกเรื่องทีหยดนั่นนะ
ผีตัวหัน
ฮะ
ผี
เอาตี
เออ
เอากูเป็นผีตีนี่ว้ายสมมติกูต้องกระตุกกูหลอนเจ้าของอยู่บนขึ้นเนาะนี่เนาะฝันว่าเห็นผีปอบอยู่บนเศร้า
อย่าเว่าเรื่องผีหลายลูกย่าน
สิพาเปิดโรงเรียนเปิดโรงเรียนรอบนึงกระเจงแล้วอีห่าเอ้ยเขาสั่งปิด
เป็นอย่างจะค่อยปิดล่ะแม่
บ่มีน้อยไปเรียนแล้วเนาะ
เอาเด็กน้อยเป็นอย่างเขาว่าไปเรียน
มันบ่มีคนออกลูก
เอาคือว่าจังสั้น
บ่ออกแล้วเนาะบ้านไหนจะมีแต่กระเทยกับเกย์เอากันเนาะ
อ้าว
ผู้ชายผู้ชายเสื่องกันท่อมกับท่อมเสื่องกันผู้หญิงใส่บ่มีเล็กน้อยเขาเลยบ่มีเล็กน้อยไปเรียนเขาเลยสั่งปิด
เอาคันผู้ชายกับผู้ชายเอากันเขาออกลูกมาเป็นอย่าง
เป็นหมา
ไว้
กูจะเปิดโรงเรียนสอนหมาอยู่
ว้ายคือว่าจังสั้น
มึงลองเฮาเบิ่ง
โอ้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 
ว้ายมองเห็นภาพแล้วมึงเฮาวันนี้กูอยากแค่แต่ขี่โลด
โอ้ย
ไปผู้สวยๆจะพาไปเปิดร้านเสริมสวย
จ้าเอา
นี่มึงสิจำท่อง จะพาไปซื้อของ
โอ้ยขันว่ารวยก็อย่าจำท่องถอกคอยอยากอายคนเออ
ย่านบ่พ่อเนาะ เฮ็ดอย่างว่าเอา
เสียงหมาจะได้จะมาสูกันอยู่หน้าร้านกูคักเน่เถอะ
เปิดร้าน เปิดร้านเสริมสวยของเข้าพันในพ่อ
ของเขาบ่ทันได้พ่อ
งูเหลี่ยม
โอ้ย
โอ้
ผู้เหลียง
ยงูเหลี่ยมอีหมา
งูเหลือแม่มันจะไหนบ่เข้าใจเป็นชุดเวอร์ซาเช่พวกนั้นเนี่ย
ดะป้าด คนตีหนา
คนค่ะ
หากว่าเมื่อ
ผู้เว้าอยู่นี่แม่นคนบ่เนาะค่ะ
คนค่ะ
โอ้ยมาเป็นดอกเป็นดวงดีแท้เคสกระด้างเน่าแต่จ้า
ให้เบิ่งคักๆก็น่ะ
เบิ่งเนี่ยค่ะ
อันนี้ด่าคนจี
เขาเอิ้นด่าค่ะ
ด่าจะได้มาคือบากคุ้ยหมาเถอะ
ปากดิค่ะ
ปากค่ะ บ้านบ้านเมมเอาดากมาไว้ใกล้ดังปะนี่ตี
ปากจะได้มันคือซุ่มหนึ่งอันนั้นแท้
นี่ยัง
ซุ่มกุนเชียงเขาทอดอยู่ตลาดมันใหม่นะนะ
หามึงไปจะได้มาจากป้าคนนายตัวนี้
เบิ่งบอกรถออล่าฉันออกคุณนายจังสีลา
ท้องติ่มข้ออยู่
อย่าจับอย่าจับ
เป็นยัง
ขั้น
หากว่าเมื่อ
ล้านยี่สิบบาทจีนี่
สิบบาท
เอา
ทุกอย่างสิบบาท
เนี่ย
จะได้
ตลาดจะเป็นพัฒนาจากตลาดอุทุมพรทุกอย่างสิบบาทอยู่นี่ว่าทุกอย่างยี่สิบบาทไม่ทุกอย่างสิบบาท
เออ ถ้าขายยี่สิบแม่สิคือเพลิน
แมนบอดนั่นแหละพี่หน่อยกินตามหน่อยพอดีว่าจังซี่ดอกค่ะ
จ้า แต่กินเอาเอาเอาอีหยังมาน้ำนั่น
ลูก
ลูก
เออ
ลูกจะได้มาคือหมาเถอะ
มาจะได้อีทียศอีสัปปะเลอตัวนี้
อีหยังก่อโยด
อันอีทียศอันอีสัปปะเลอ
ว่าแม่งหีโตดดิ
ว้า หีตดอันแม่มัน ว่านี่จะเปิดร้านเสริมสวยสนอกกา
โอ้สิเปิดร้านซื้อเลยมาหาซื้อของสิ
มาหาซื้อของ
ว่าดีละร้านอีฉันมีทุกอย่างเด้อค่ะ
อู้ดมีสุยางอีหลีมีหอดหมาหยุ่ยกับควายธนูก็มี
อันนั้นลูกฉันเด้นั่นน่ะ
ลูกที่นั่น
เออ
อุ้ยเห็นหน้าลูกเห็นหน้าพอมันมี
จะไปเห็นเขามันทีไหล
นี่ สิเปิดร้านเสริมสวยนี่โจกปะจ้า
นี่หยังก่อ
โจก
โจกหยัง
กระจกนั่นแหละ
โจกหีกู โอ้ย
กระจกกระจก
ว่ากับว่ากระโจกนั่นแหละโจกโจกโจก
กระเทยมันหลายฉันว่ากาไปแล้วมันสิไหลหาดกันแล้วลูกนะ
จ้าโอ้ยกูคนขี้ลูกน้ำลูกยานี่
ที่แรกยางออกมาว่าสิยานแม่งตัวนี้เริ่มย่านลูกเจ้าของแล้วล่ะ
นี่ค่ะเชิญชอบนะ เปี่ยวโจกมาเร็วๆเปี่ยวโจกมาลูกค้าอยากได้โจกเร็วๆ ใจเย็นๆเด้อค่ะ
ลูกเจ้าจะได้ขึ้นมาจะมาดุนกันแท้
มันลูกคนละพอ
คนละพอ
จ้า
อีวันวันคือสิรอพอมันขายหมูเนาะ
กระจกงามงามเลยค่ะมาจากเมืองนอกผู้ได้บ่แม่กระจกธรรมดาเด้ค่ะ
มันจะเมืองนอก โอ้ ยนั่นละเมืองนอกมัน
ซองเลี้ยวผู้ให้กับเป็นผู้งาม ผู้อ้วนกับเป็นผู้จอย
ไปดิ
อยากได้กระจกอันนี้ล่ะ หน้าคือหมาแกถี่ซองแล้วผัดงามฉันนี้
กูว่าอย่าให้มึงหอนคือหมาบางทีมันก็ถ่วงแม่คือหมาน่ะนะ
เจ้าก็คืออีหลีร้อย
ไอ้หลีบอก
ขนาดลูกมันยังบามันคือหมา
ว้า
ไม่ยัง
กระจกยังมาพัดมุมลุมมุมลุมคือพักอันนั้นหน้างานศพแท้
โอ๊ยแกเป็นบาหูอีหยังเนาะ
ว่าไม่เอาดอกไม้งานศพไปจัดงานแต่งคือกระเทยอุทุพรจี
ลาดอีหมูหวานเถีย
หมูหมูหวานบ่เหตุ
เป็นหยัง
เหตุแต่ละอีปุยพ่อสี
กระจกให้โซ่
กระจกไฮโซ
มันมาจากยุโรป
ใช้เบิ่งกันนะ
เนี่ย
ใสอีหลี
โอ๊ยยิบบอกไง โอ๊ย กระจกนี่ขนาด
กระจกมันใสใสไหล
ใจหลายจะว่าเขาไปในกระจกเลยที่บอก กดนายหลาย
ไอ้ซองมากันน่ะ
ซองโลดค่ะ
เอาคือบ่เห็น
เอามาสิเห็นจะได้กระจกเมี่ยงนอกมันมีปุ่มโกด
อ่ะมีปุ่มกด
ถ้ากดปุ่มนี่แล้วมันจะเห็นรูปจากของ
ไอ้กะบ่บอกนะ
ลองอีกที่สิ
จะกดกันนะ
บ่เมียนหันที่ห้ากว่ามึง
มองได้
ไปกดมาหันมิตรสิเลวฉันเลวนี่นี่ปุ่ม
โอ้กดมองนี่บอก
จ้าโกดดูดู โกดแล้ว เอา
แม่รักหนูนะ
ว้ายมางานแท้นี่
หนูอย่ามาด่าแม่ด่ามาแต่แม่นะ แม่รักทุกคนนะ ยิงเดียวมือหนึ่งซึ่งใครๆก็เข้าใจ
ว้าย มึงลอง
ร้องว่าเป็นยังอยากร้องอยู่
ปอบมึง
ฮะ
ร้องว่าเป็นยังอยากร้องน้ำเขาอยู่
งามบอก
แม่งามประดิษฐ์ลูกมั้งนะ
คือคือ
เว้ยแต่ว่าบ่มัก
เป็นหยัง
ถ้าเราตาคือดีจริงงามแห้ง
เอากระลูกเจ้าของไม่นอ เงามือเด็ดน่ะ
เอาตี
เออ
ลกไปนี่กูจะไม่ได้ขี่รถตู้ซะว่าเฮ้ย
นกน้อยอุไรพร
แน่ แม่ เอา เอา
อีเงาทรยุทธ์ เอาลูกมา
เอา
มึงจะไปใส่ปอบมึง
เขาไม่ได้ใช้กระจกตีฮะ
เอาลูกเซ็ตหรือไหนกูถามนะค่ะ
ฮะ
ใจเย็นๆค่ะ
เอาคอยกดปุ่มผิดดิ
กดปุ่มผิดทื่อๆมันสลวน
คอยกะว่าอยู่เออจะกี่แค่แน่
นั่นดิ บึก บึงใหม่
เว้ยจะเป็นงามเป็นตามีบุญญาบารมีคักแน่เนาะ สะอ่อนเนาะ
งามบ่ค่ะ
เป็นบุญเป็นคุณเนาะ
พ่อใจบ่ค่ะ
ว่าใจบะคักเจ้าเราไม่อยากจองมา
อีหลาก็อยากซอง
เว้ยไปจองทดสอบมันก็ได้น้อย ว่าที่เขาล้านเท่าไหร่ดิ
เอออีหลาให้อีหลาให้อีหลาไปซองเลยเด้อแม่เด้อ
มาแม่ลูกลา มาแม่อีดวงกู
วะ
ยังอีดวงโก
เอ็ดซอก เมื่อหูจักดวงกูจืด
เว้ยมันเป็นยังไง
ตัวอยู่ในดินสันๆนั่น
ไอ้เอ็มอีนี่มันเป็นดวงโก
นี่ไง
งั้นกอกเข่าตัวนี้
แม่บ้าให้ลูกอาซองดูสิ
อันตองดูสิกดมัน
แม่มันคือบ่มีหยัง
เขากดปุ่มนี่ก่อน
เขากดเสียก่อน
ที่
มันอาจจะกดปุ่มเนาะเออ
โอ้ ปีดปีด ซองเลยแม่บัดนี้เด็กงาม
สองนะลูก
บึง
ว้าว
แม่นบ่ล่ะแม่
ฮะ
มันคือส่งแปลกๆเบิ่งอีกสักรอบก่อน
กูเช็ดมันกัน
ว้ายแม่
อีหยัง
โอ้ยผีหลอกไปแท้ๆล่ะ
แล้ว
อยู่ในกระจกมันบ่ใส่สีเหลืองมันใส่สีแดง
ว่าเป็นมึงกดผิดอีอันนี้
จักแล้ว
อุ้ย
มันกดผิด
เดี๋ยวอีหลากดผิด
มันต้องกดย่ำสองเทื่อ
โอกาสกดย้ำสองเทีย
เมียน
โอ้ยสะพอมันนี่หยวนอ้วนออกมาในกระจกคนหนึ่งนี่เนาะ
นั่นละถ้ากดผิด
คอยกดเครื่องเชือกดสองเทียได้ลูกเด้อ
เอากดสองเทียเนาะ
เอากดสองเทีย
เอาเบิก
ติดติด
หัน
นั่น
โอ้ย แมนอีหลี
ว่าแม่จะไดเนาะ
งามงามเนาะ ป้า ฉันคืองามแต่ว่า <laughs> อ้ายฉันคือเอาฉันคืองามแท้
งามบ่
แม่อะไรหิวเขา
หิวข้าว
จะเป็นมันยากสุยางสุแนวได้เอียนี่ก็ได้
ซองกระจกมันกะสิหิวเข่าว
ห้านี่
อยู่
เนาะ
เป็นต้องหิว
เฮียนอยู่ซ่านกับบ่กิน
เอื้อยแห้งจอยแห้งน้อย
บ่มีดอกข้าวนะมีแต่ข้าวหลามนี่ละเอา
เอาขอรับมันอย่าป้องตัวนี่
เออ
อีหลีถ้าพ่อเป็นบูดบูดก็หอมอยู่ ขอรับอีแพน
ซองกระจกแล้วแกงกินกับปอ
ไอ้หิวก่อนจองเนาะ
เออ
เอา แม่
เนี่ย
อยู่ในกระจกมันคือบ่มี
มันบ่ทันกด
ที่
กระบอก
เออกดซะก่อน
ซองย่ามไหนก็สิกดย่ามนั้นทีเดียวนี่
เออต้องย่ำได้กระกด
ซองเบิ่งไหมน่ะ
ซองให้ซองให้ให้ซองโหลดเนาะแม่
ว่าต้อง ว่าต้องกดก็ได้ซองโลดบัดหนึ่ง
อืม
อืม
<laughs> แม่นอยู่ <laughs> แม่นอีหลี
ว่าเมนจะไดเนาะ
ซีมเบิ่งกันนะ
บอกกิน
โฆษณาให้เพิ่นน้ำเนบักขลามันหยาป้องน่ะ
เมื่อโคคุโซน่าเรียวังหัน
เออบางว่ามันเน่าอันนี้บ่เน่าแล้ว
แม่ ลาคือบอกแล้วแล้ว
บ่แม่นมันจ้าบ่มึงกดข้างบ่อีปอบมึงเอ้ย
คือมันรีเพ่จังสี่บอก
มันรีเพศ
จะมีงูเนาะลูกมึงเนาะเบิ้งในน่ะน่ะ
โอ้ <laughs> ซีมกันเด้อ
เออทีม
อันอีหลาว่าอีหลาเสียนกินให้มันเบิดเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้
เออกินเบิดโดนละ <laughs> ผู้ใดน้อยใจจอย
แม่ อีหลาก็ท่านได้กินอยู่
มึงว่าเบิ้งเขาเขาท่านเสียปอบมึง
มันกินแล้ว
อีเคที่
ไม่หยังแม่
บ่แม่นกระจกเพิ่นหิวติล่ะ
กระจังว่าน่ะล่ะกระโจกอีหยังจังลวงไปก่อน
อีหยังจ้ะ
แต่จะเป็นยืนเบิ้งคากเนาะค่ะ อันกระจกจะสิมันมันอภินิหารมันบ่แม่นกระจกธรร
อภินิหาร
โอ
มดา
อ๊าดบ่แม่นกระจกทองก็เดือดแล้วล่ะพุ่นติ
้
คันทำจำใดจำหนึ่งนี่มันไปก่อนโหลดได้ค่ะ
เอาบ่
หูว่าเฮาสิกินนี่หยังพุ่นดี
เอ
เงามันละไปก่อนโหลด
อ อุ้ยขันซองแต่วันที่สามเอ็ดได้สิถือเลขเนาะ
ซองใหม่ น่ะ
แม่รักแคน
อ้าย
โอ้ยอีห่านี่ก็แม่นยากเนาะ
ที่เป็นยากเนาะ
โวโวไพ่ไว้มันเกิดหนาเรื่อง
แม่รักแคน
เอาน้ำมาให้ลูกทำไม
เอาน้ำ
เอาน้ำไปให้มัน
เอานี่น้ำ
โอ้แคนแคน
เป็นนายไหล
แคน โอ๊ยแม่รักเปิดยากยาก ว้ายแม่
เนี่ย
มันเป็นขัน
มันเป็นฉันตั้งไหน
วัดไหม
ว่าแม่มันดีแล้วว่าใช้ว่ากูจะบ่คักๆว่ากันน่ะ
คุณนาย แม่ไปเบิ้งไห้ลาแน่
ใส่เบิ้ง ใส่เบิ้ง เนี่ยมันก็เป็นขวดตัวนี้
บ้านพอเมี่ยงนี้มึงพายางเขากระจกจี
เอาตีว่ามันใส่แห้งซะเนาะ
อีหามึงมาให้เกียรติกระจกวิเศษกูแจ็คเมด
เอากินกินมันสิตายข้าน่ะนะ
เอาล่ะเพราะอันได้หิวเดี๋ยวนี้แม่เศร้าแค้นเรา เอากินซะ แม่
เป็นแค่ไหน
ถ้ากินน้ำโคกมันกินน้ำเปล่า
แสงมันสะท้อน
เจ้าซองดอกลายกินอย่าง
บ่เบื้องหน้าบ่เบื้องหลัง ด้วยสีขายบ่ได้กระจกกูหนนา อีสั่ง
แม่
อีหยังเหี้ย
หนูก็อยากซองเนาะ
น่ะ
โอ้ยผู้ให้ก็อยากซ่องกระจกไปซ่องขันน้ำมนต์ผลมึงน่ะนะ
เอาที่ว่าให้หนูจอยยังไงหนูย่างไปเฮี้ยนนั่นเขาบอกว่าหนูจอยหนูจอยเนาะ
เขาตัวมึงตัวนั้นอีปอบแต่กูย่างไก่ตลาดเขาว่ากูขึ้นนางงามเขาก็ยังว่า
อันนั้นเขาแห้งตัวค่ะ
ว่าเอาว่าเอาหนูที่ซองอ่ะ
ซองยี่เหรียญตี
ซอง
มานี่ซองไอ้สายแกจะให้ลูกฉันซองนะเด้อ
ไปไปหนูพาไปส่ง มาสองจะเป็นผลนายหลาย
กดก่อนได้เอียนนี่
ว่าตรงไหนอ่ะ
ไอ้กดตรงนั้นล่ะ
นี่นี่ปุ่มนี่ปุ่มนี่
นี่บอก
เออ
นั่นอุ้ย
คือบ่ลา
งามคัก
หัวจะอุบจะอุย
สวยบ่
สวยอยู่แม่ แต่ว่ากับว่าจอยปันไหนดิ
เอาจี
เออเดี๋ยวเบิ่งไม่ก่อน
ลมหนาวผ่านต้องมามันเข่าได้ผิวก็เลยบวมซื่อๆนี่แหละ
ซองเบิ่งไหมล่ะ
ซองอีกเบิ้ง
ว่าเอาอะกระจกหัว
เป็นยัง
หนูสิเช็ดกระจกเบิ่งสักก่อน
เออเจ็ดเจ็ดเบิ้งลูก
จะเป็นยากเนาะ ไอ้สัตว์ เออซิด เออซิดออก ซิดออก
ปาดมาเห็ดบางหนึ่งมันคือซุ่มเต้นโยคะอยู่หนาแต่หน้าไม่แต่
แม่
เอียง
คือจังคือจังกระจกมันตัวหนูนี่ล่ะ
ว่าแม่มึงตัวจะของเกียนนี่
เออ
จักมันบ่ไปน้ำหนูไหมหนูเฮ็ดทั้งหันนี่
อุ้ยนั่นแหละกระจกมันเป็นเบาหวานหรือไหนบู
เดี๋ยวเดี๋ยวอันลองลองลองเฮ็ดจังสี่เบิ่งก่อนเด้อ
เออลองเห็ดจากสันเมืองโลก
เออคือจังคือจังฝรั่งเขาทักทายกันน่ะเนาะ
ไหม เฮ็ดเบิ่งอย่าคิดอีหยังกะเฮ็ดโลด กระจกมันงามดีค่ะ
บ่เฮ้ยแต่ว่าทัดซองหนามันคือนกน้อยแล้วเนาะ
ไปยังสี่ละแม่
เออ
ถ้าธรรมดาที่ซองก็ได้เด้นี่
เออ ว้าย
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
กระจกแตกจะบางนึงนี่
มันเป็นกระจกสามมิต
โอ้สามีตี
ิ จ้า
โอ้
ก็บอกแล้วว่าเงาหนึ่งว่าท่านเห็ดเงาทางในเห็ดแล้ว
โอ้ มาดีแท้
โอ้ยแม่งเขาจาก
อันแม่ขา
อย่าง
อันอันหนูได้เป็นตำแหน่งเชียร์ลีดเดอร์อยู่โรงเรียนไหมแม่
อ้า
เป็นไง
ขนาดแช่เลียเดอร์ทั้งไงปานนี้
เออ
ยากับมึงนอนกันมึงจะบ่ได้เอารถแก้อ้อยแก้พะโล้แก้ที่ทันดา
คุณครูบอกว่าขันอยู่เฮียนมีกระจกใหญ่ๆให้เต้นใส่กระจกลองเบิง
เอาดิ
จ้า
อุ้ยพอดีเสียใจบ้านแม่ทุบถิ่มมาเลยมึงไม่ต้องอยู่นี่ละแม่ละเอาเต้น
เอาแม่สิมาซื้อบ่
เออมึงเต้นสักก้อนขันมึงเต้นงามนะแม่จะซื้อให้
แม่ซื้อเด้อ
เออกูว่าตัวมึงดอกเบิ้งตากูโลดเนี่ย เอาดี
อาติน เป็นหยังล่ะ
ๆเนี่ย
มันคือบ่มีดนตรี
เออวะ เน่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 
เพลงพอมึงหยัง ผู้ใดพาบ้านพอแม่เมียมึงเต้นใส่ธรณีกันเชิญ
ก็ได้กันก็พอเอียนนี่เซิร์งใส่เพลงนี่เนาะ
แต่นายค่ะขอดนตรีโจโจนี่ค่ะ
ผัวผัวมือกอง เอาดนตรีโจ้โจ้ให้เมียเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยเงียบไปนะ จะเป็นงานจะเป็นงาน
เด็กหิวครับเด็กเสือใหญ่เด้อล่ะ
เสียงพาเนี่ยอีหา
มันบ่ไปน้ำหนูนะ
กระจกวิเศษ
โอ้ยมันก็สิพิเศษโพด
ขั้นกระเงาในกระจกเมียมันสิบ่เต้นทาอื่น
โอ้ยฉันบ่
จ้า
อันแม่คะ
จ้า
อันหนูไปเล่นน้ำมูมูกับว่าแต่หนูปากเหม็นปากเหม็นแม่แจ๊กกินปากให้หนูเบิ่งแน่
เอามาโลดลูก
ลองเบิ่งน่ะ
ปั๊บ
เอาไหมเบิ่ง
สวมติม
คุณค่าที่ดิฉันคู่ควร เอาไปเบิ้งมึงลองใส่น่ะเบิ้งต้องไปเช็ดกระจกนะลูก
โอ้กินมันจะได้ตี
กินไม่ได้ตีเขากินไงกินลูกเหม็นชื่อแห้งตายแม่เจ้าของคือเจ้าของเป็นลูกแม่
นะ
อย่า อย่ามาไม่เงา มันสิบ่ได้ขายกระจก
มั่นใจนะกินปากยังไปสวนนินผู้ชายผู้ชายจะกระชอบนะลูกนะ
ตั้งใจยุคเข้าดูแม่
ตั้งใจเอาลูก
ค่ะ
เดี๋ยว แน่ใจนะมึงเช็คปากมึงนี่
หนูอ้าปากว่าหันหนูความตื่นจากของ
โอ๊ตเอา มันสิบ่ได้ขาย
เอาอีกเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงแม่มันท่านจะถือกินใจอยู่
สิบ่ได้ขายกระจกโอ๊ตเอา อย่าค่ะ
มันคืองูเห่าก็จอนฟ้อนแต่อีแม่
มันกับว่าเหม็นปันใดที่แม่เขาคือว่าหนูเหม็นคักเหม็นแน่แท้
โอ้ย อย่ามาบ่เหม็นปานใดเถอะอีปอบมึงจะกูยืนอยู่พี่กูกับพิจารณา
อันนั้นฉันยืนไกลไปนะมันไม่กินปากมันหรอก
เนี่ย
กินโตมันแหละ
อันอีกเทียบ่
อีกครั้งหนึ่งลูกอ่ะ
โอ้ยแจ็คหน่อยเนาะ
เฮ้ยตั้งหน่อย
ค่ะ
ซื้อเนี่ยเด้อค่ะ
<laughs> จากนั้นประชันกินปากลูกสาวหอมกิน
มาเลยค่ะ
ว้าว ไม่อย่างนั้น ว้าย ว้ายกูว่าเอานะ จะไหนจะมาตายที่ร้านกูฮะนี่ พุทธทีนี้
ตายแล้วมันตาย
ตายตาย